ลูก ใช่ไหม ไม่เคย ให้พ่อ อยากได้ อะไร พ่อหา มาให้ ไม่รีรอ ให้ลูกมา สิน้อง ไม่ดี อีกหรือพ่อคุณ พ่อ คนนี้พ่อมีแต่ให้ โท ลูกชาย อย่ามองเห็นพ่อเป็นหุ่น ลูกได้กำไร รู้ไหมใคร ที่ขาดทุน ดอกเบี้ยความรักสิ้น สูง ต้นทุนพ่อ มองไม่เห็น บางครั้งลูกทำ เหมือนพ่อไม่มีหัว ใจ บางครั้งพ่อแอบร้องไห้ ใจพ่อ ก็ช้ำเป็น พ่อให้ความรัก เลี้ยงลูกลำบาก ลำเค็ญ ทอลูกลูก ยังมองไม่ เห็น พ่อเฝ้า พนาวพนอ พ่อ ยังรอนะ ใจลูกบ้าง ลูกเอ๋ยพ่อดีใจจัง เห็น ลูกๆสามัคคี จัดงานให้พ่อ รักลูกจริงๆไม่เคยทอดทิ้ง เฝ้าแต่ ถนอม ให้ลูก รัก สามัคคีกันไว้หนอ วิญญาณ พ่อหลอด จะได้ไปสู่เมือง วิมาน
สาธุ โยมวิเชียร วันนี้อาตมาให้เราทำอะไรสักอย่างได้ไหม อยากให้เรากราบพี่สักนิดนึง ถือว่าพี่คนนี้เลี้ยงดูเรามาเนอะ เออ พี่เออกอดลูกกอดน้องไว้ลูกเออให้พรน้อง รักใคร่สามัคคีกันเนอะ เอานะ โยมวิเชียรนั่งคู่กับโยมประไพเนาะ วันนี้มีลูกกี่คน โยม มากี่คนตรงนี้ สอง อยู่ตรงไหน หนูชื่ออะไรลูก แจงเนาะแจงนั่งหน้าเข้าหาพ่อกับแม่เลยเนาะ อ่าแล้วโยม โยม โยมปีชา ภรรยาอยู่ตรงไหนเนาะ เอาไม่เป็นไรลูกลูกมีไหมตรงนี้ มีไหม เอออาขยับ หนูนั่งให้ตรงหน้าแม่เลย อันนี้แม่เราใช่ไหมลูกอ่านั่งให้ตรงหน้าแม่แม่ขยับถอยหลังนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาที่อยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน หนูแม่เราคนไหนลูกเสื้อสีชมพู
แม่ตายครับ
แม่เสียแล้ว
พี่สาวก็เป็น
นี่เป็นใครนะ
พี่สาวครับ
พี่สาว
ลูกของพี่สาว
ลูกของพี่สาว กราบลุงกันละกันไอ้กราบอากันละกันเนาะ ลุงใช่ไหม นะ อ่ะหนูเรานั่งให้ตรงหน้าแม่เนาะ แม่เออหันมา แจงเอ้ยแจงใช่ไหมลูก แจง ปกติแล้วปีนี้เราอายุเท่าไหร่ลูก สามสิบหก ตลอดเวลาสามสิบหกปีนะลูก หนูกราบพ่อกับแม่บ่อยไหมลูก บ่อยเนาะ วันนี้หลวงพ่อให้เราอยากให้เรากราบพ่อกราบแม่ให้ดูสักครั้งได้ไหมลูก กราบช้าๆไปที่ตักแม่เลยนะ เออ
แบมือให้เหมือนกราบพระเลยลูกสามครั้ง
เออเออ หนูกราบเลยลูก
กราบบนตักพ่อตักแม่กราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่ให้กราบเหมือนกราบพระเลยลูก
หนูกราบเลยลูก หนูกราบเลย
เพราะว่าพ่อกับแม่เราเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าพระใดๆในโลกนี้อีกนะลูกนะ
แจงเอ้ย ตลอดเวลา ตั้งแต่โตมาหนูเคยนอนหนุนตักพ่อกับแม่ไหม เคยเนาะ แต่วันนี้หลวงพ่ออยากให้เรานอนหนุนตักพ่อกับแม่ให้ดูนิดนึงได้ไหมลูก นอนให้พ่อให้แม่ชื่นใจเลย ในโยมวิเทียนกล่อมลูกเนาะ หนูนอนเลยลูก หนูชื่ออะไรนะ ทุกก็เออ นอนหนุนตักแม่เลยนะ นอนไปเลยลูก นอนให้แม่ชื่นใจเลยลูก
เราจะให้แสดงความกตัญญู
แจงเอ้
ต่อ หน้าพ่อแม่
ย แจงรู้ไหมลูก เรายังมีทั้งพ่อและแม่ให้กราบ มีทั้งพ่อและแม่ ให้นอนหนุนตัก แต่พ่อเราไม่มีและทั้งพ่อและแม่ เรายังโชคดีนะลูก
ให้นึกถึงตอนที่เรายังตัวเล็กๆ เพราะว่าพระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าพ่อแม่ เปรียบเหมือนพระอรหันต์
กอดลูกสองมือ
ไม่มีสิ่งใดแล้วที่จะประเสริฐเท่าแม่คนนี้ลูก
เออ
ตักนี่แหละเป็นตักใบแรกของเรา ตั้งแต่เรากำเนิดเกิดมา เมื่อก่อนเป็นเล็กๆแม่เคยถามอีหนูเอ้ย รักแม่เท่าไหร่แล้ว เด็กทุกคนจะกางมือออกเลยบอกรักแม่เท่าฟ้า แต่พอโตแล้วโยมเอ้ย ความรักที่รักแม่เท่าฟ้า เริ่มเปลี่ยนไปรักเพื่อนบ้าง ไปรักแฟนมันบ้าง ความรักของลูกก็เลยลดน้อยถอยลงโยม แต่ไม่เป็นไร วันนี้ เราได้กลับมาหนุนตักใบแรกของเราแล้ว ตักไหนที่จะอุ่นเท่ากับตักใบนี้ ไม่มีแล้วลูกเออฟังก่อนตรงนี้ไว้นะ พระองค์แรก ที่คอยประคับ ประคอง ตั้งแต่ ในท้อง จนออก มาร้อง เว พระองค์นี้ ก็ คือ แม่ เฝ้าคอยดูแล เลี้ยงเราและเฝ้าอุ้มชู สองมือแม่ ที่เคยจับเป เหตุไว ลูกลูกเจ็บ ตรงไหน เมื่อไหร่ ที่ใด แม่รู้ มือแม่ มีความดีทั้งคู่ ลูกลองตรองดู คลายมือพระผู้ทรงคุณ อ้อมอก แม่ จึงมีอาถรรพ์ ที่ได้หนาวสั่น อ้อมอก แม่นั้น ยังอุ่น ทุกร้อน คราวใดหัวใจ ว่าวุ่น เพียงมืออุ่นๆแม่วางไว้กลางแสกหน้า พระองค์แรก ที่แท้ แม่เราเอง ลูกได้ ยินเพลง แม่กล่อมก่อนเพลงใครมา พระองค์นี้ มีความดีท่วมฟ้า ลูกตื่นลืมตา มาแล เจอแม่ ก่อนใคร
สาธุอ่ะเงยมาเนอะกราบไปที่ตักพ่อตักแม่อีกคนละสามครั้ง เออให้พรลูกเนอะ เอออยู่ดีมีชัยเนอะยศได้เคลื่อนเงินเดือนได้ขึ้นสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำร วยนะลูก ไหนลองหอมแก้มแม่หน่อยสิเคยหอมแก้มแม่ไหมเออ เออ นั่นแหละ หอมพ่อหน่อยนิดนึงเดี๋ยวพ่อเสียใจลูก เอ้ยนั่นแหละเออ หอมหัวล้านหน่อยสิลูก เออไหนแม่ลองหอมเออ แม่ประไพลองหอม วิเชียรสักนิดนี่ได้ไหมเนี่ย
จะมายุให้หอมก็หน้าพระเจ้ายังไงนะเอ
เออเออเออ
อ
ชื่นใจ เอออ่ะไปกราบลุงมั่งลูกเออกราบลุงมั่งไปกราบลุงกราบ ป้ากราบอาเนอฮะขอพรปีใหม่เออส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เออชื่นใจ เออ
นี่เขาเรียกว่าการแสดงความกตัญญูต่อบิดามารดาพี่ปานาอา
ใช่
ที่มาในงานวันนี้เพราะว่าเราทำวันนี้เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ พ่อหลอดใบโพ
เออชื่นใจ
ท่านก็ไปเป็นจิตตดวงวิญญาณบรรพบุรุษของเราแล้ว
เออ
ที่เหลืออยู่ก็คือพ่อแม่ที่เราจะต้องดูแลกันต่อไป
กราบอากราบลุงกราบป้าเออใครใครรู้ว่าอายุน้อยกว่ากราบพี่กันเนอะขอพร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ
ชื่นใจโยมอิจฉาเขาไว้เล่าข้างหลังนั่นน่ะ
ไม่อิจฉาเราก็ไม่รู้จะกราบใครแล้ว
เออ กราบกันเองมันก็ได้ข้างหลังนั่นน่ะ
เอ อจะไปกราบตรงไหนละรุ่นนี้
อิจฉา อิจฉาหรือเปล่าไม่รู้เห็นเช็ดน้ำตาจับจับจับน่ะ
เหรอ
เอ้าบางทีวันแม่ทีอะไรทีที่บางทีลูกคนอื่นเขามากันลูกตัวเองไม่มาเลย
เออชื่นใจ
อ๋
เออ
นั่งมองลูกบ้านอื่นเขากินกันสนุกสนานตัวเองตัวเองนั่ง
อ ครับ
ชื่น
น้ำตาตกปั๊บปั๊บปั๊บ
อ๋อนั่น
ชื่นใจไหมเล่าวิเชียร ชื่นใจเนาะโน้ยพ่อหลอดดีใจนั่งยิ้มลูกลูกมาไม่ครบก็นั่งยิ้ม แต่ยังไง ดู ดูพี่ขี้เมาด้วยเด้อ เออ
พี่ขี้เมาแต่เขาคนใจบุญนะ
พี่ขี้เมา
เออแต่ใจบุญแต่ใจบุญนะ
ไปไปทางไหนก็นั่น
ครับ
เออแต่อย่าเหมือนที่เหมือนที่เอ่อสุโขทัยผมเจอมาไง
เออ เออ
เป็นไง
อ้าวก็ผมเทศไปโอ้โอ้โหเทศกันเออ เดี๋ยวก่อนเดินมาเลยอ่ะ
เออเหมือนกันเลย
ใส่ตังเลยมับควักเลยแบงค์ร้อยใส่ไปปั๊บเลยผมก็เออมัดสี นะเจ้าเอ๋ยนะเอากลับ จากปากนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงดังอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
ใครเอาตังค์กูไปร้อยนึงวะ ตังค์มาให้เราไปแล้วอ่ะ
อย่าดังอย่าอย่าดังอย่าดังเดี๋ยวมาเอาคืน เมื่อกี้นี้โยมขอมัดซีสลบใช่ไหมโยม
เออ อ๋อ
โยมท่านไหนยกมือสิ
นี่โยมแม่อยู่ด้านหลังนี่
โอ้
อ๋ออยากฟังมัสซีสลบ
โยมวิเทียนอยากฟังไหม
ครับ
วันนี้ได้สองบุญเลย บุญฉลองอัฐิด้วยเดี๋ยวแถมบุญมหาชาติไปยุบสักนิดหนึ่ง แต่ตรงนี้ต้องมีขันครูเอางี้ก็แล้วกันพอดีเดี๋ยวปีใหม่แล้วจะขึ้นไปทำทาน
ครับ
ไปแจกทานบนเขาเด็กผู้ยากไร้ เดี๋ยวให้โยมวิเชียรเนี่ย เดินเดินขันห้าเลย
โอ
ทุกบาททุกสตางค์
้
ไป ช่วยเหลือเด็กขาดสารอาหาร
ตอนนี้กำลังหาทุนทรัพย์ไปซื้อเครื่องกีฬา
เออ
ไปขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ใช่แล้วก็ส่วนหนึ่งจะแบ่งปันไปให้กู้ภัยเมื่อเมื่อคืนนี้มอบให้ไปแล้ว
ครับ ครับเพราะว่าตอน
ไปช่วยเหลือชีวิตคนให้รอดตาย
เวลาประสบอุบัติเหตุกู้ภัยจะต้องถึงก่อน
ใช่
เราก็ช่วยเหลือกันอยู่
ใครดูยูทูบเห็นจะเมื่อคืนนี้มีถ่ายทอดอยู่
เออ
ครับ
เอางั้นโยมวิเชียรเอาขันนี่ไปเดิน เดินบอกบุญโยมทุกบาททุกสตางค์ไปทำกุศลหมดเลยแบ่งปันช่วยเหลือผู้ยากไร้มั่ง
ตามกำลังศรัทธา
อืม
เนาะไม่ได้บีบบังคับเรื่องการทำทาน
เอา นี่เลย เอาพี่น้องเราก่อนเออเล่นพี่ใหญ่เราเลยเนี่ยพี่ใหญ่เรานั่งตรงนั้นห้าบาทสิบบาทลูกหลานเออ
เออ
ครับ
ทำเราจะเดินทางไปไหนมาไหนไม่เกิดอุบัติเหตุ
เออ
แล้วไม่ตายอุบัติเหตุ
โอ้
เออ
อีตรงนี้เดี๋ยวเราเอามาช่วยกันแหล่สักนิดหนึ่งอาจารย์
ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเอายกเป็นอ่าเรียกว่าพระเวสสันดรก็คือการทำทานอยู่แล้ว
เออ เออ
ครับ
ก็มีตรงนี้แหละคือให้โยมได้ได้ฟังสักนิดหนึ่ง
ครับครับ
โยมอยากจะฟังตรงสลบใช่ไหม เอองั้นงั้นอย่างนี้เดี๋ยวเอาตอนที่ว่ามัสซีกลับจากป่าเลยเอาไหมกลับจากป่ามาแล้วเดี๋ยวสลบปั๊บเดี๋ยวมีมัสซีร้องโอ้โยม
โยมแม่อยากฟัง ครับ ครับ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 
เออ เอาตอนที่มัสซีออกไปหาพาราผลไม้
ครับ
พระเวสสันดรอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็ได้ยกยกชาลีกันหาให้เท่าชลาตาชูชกไป
ครับ
เท่าชลาตาชูชกได้เสร็จปั๊บ กลับไปเลย ระหว่างทางนั้นพระนางมัทรีเดินทางมาก็เจอสองเสือสามสัตว์สกัดขวางไว้ขวางไว้เพื่ออะไรโยมเพื่อไม่ให้ มาทันที่องค์พระเจ้าเวสสันดรให้กันหาชาลีไปเออจนกระทั่งเย็นแล้วเย็นย่ำสองเสือสามสัตว์ที่แปลงร่างลงมา จากเทวดาก็กลับกายหายไป นางมัทรีก็ เซสังกลับยังอาสมไม่ได้ผลไม้สักอย่างเลยวันนี้พระคุณเอ้ยเป็นห่วงกันหาชาลีก็กลับป่า เออ จะกล่าวความ นาไปตามบาลีนาถึงแม่ มัดสีนาเอาสี สั่งมอนนะเอากลับนะจากป่านะพนา ดอนนางบท ทจรนะเอาจอระลี พอถึงอาสม สิว่าวาดใจมัดสีจะขาด แทบขาดชีวี ลองเรียกหา กันหา ชาลีฟังสาวว่านี้ น้องแม่ ลำพัน แต่ก่อนแม่มา ว่าถึง แล้ว พระลูกแก้ว วิ่งแข่งขัน มารับหาบแม่เอ้ยกันแจจาน นาบังคมคันนะ พระมารดา พ่อชาลี เลือกผล พลา แก้ว กันหา ออดชอนนะเขากราบคมนะบังคม ก่อนนะแล้ววิ่งวอนนะเสวยนม เอะมาวันนี้ประหลาดใจ เป็นเหตุไฉน พองามสม แม่กลับมาถึง ซึ่งอาสม มิ่งได้ชม ให้ชื่นใจชาลีกันหาไปไหนเอ้ย จะเลี้ยวซ้าย ก็เป่าตา จะเลี้ยวขวา ก็เป่าใจ นางอดุล โดยโหยให้ มัดสีเที่ยวไป หลอกบอริเวณ นางเดินพลาง ส่ง กันแสง น้ำเนตรแดงนะเป็นแสงเสน ไม่ผ่านพบ พลันจบเจนหลอกบอริเวณเที่ยวเวียนบนกันหาเอ้ย ชาลีแม่กลับจากป่ามาแล้วไปอยู่ไหนเลย ทุกวันเคยมารับหาบแม่กันวันนี้ไปไหนแล้วมืดแล้วลูกเอ้ย และเห็นพุ่มไม้ ตะคุมตะคุม มัดสีมองเห็นพุ่มไม้ตะคุม ตะคุมนะเอาแล ชะอุ่ม เป็นลูกคน นางสาวพระบาท จอ ละดล ที่เป็นลูกคนนะก็หายไป ว่ากามเอ่ยกาม ของมัดสีกันหา ชาลีไปอยู่ทางไหน ตาเอ่ยตา ไม้เอ่ยไม้ นกมาหลอกกันได้ ทั้งไม้ทั้งตา มาสี กันหา โอ้หายไปไหนเนาะ ว่าตา เอ่ยตา ใครเห็นมาสีเห็นกันหาชาลีบอกฉันหน่อยเด้อ ว่ากามเอ่ย กาม ของมัดสี กันหาชาลีไปอยู่ทางไหน ว่าตาเอ่ยตา ไม้เอ่ยไม้เงียมาหลอกกันได้ ทั้งไม้ทั้งตา พระจันทร์ที่ตรง เคยทรงกดนะพระจันทร์ที่ตรง เคยลงกดวันนี้พระจันทร์มามืดหมดนะทั่วเมฆา น้ำข้างพรม ผมพัดมา หอมกลิ่นบุพพา สุมาลี คืนนี้ ดอกไม้ ใหญ่จึงไม่หอม หรือว่าพลอยตรอมตามอก มัสสีโอ จำปา โอจำปีปานชนีต้องจำเป็น โอกันหา พอชาลี โอกันหา พอชาลี เจ้าเคยทวนทิ้ง มากันเล่น เมื่อยามสายัน ตะวัน เย็นเย็นนะแม่แล ไม่เห็น กันหา ชาลี จึงได้สาวเท้า ก้าวพระบาท นะรีบอาจถึงอาสม แต่ว่าหัวใจ มาสี พลอยละทม มาถึงอาสม สลบ ลง ควรจะสงสา น เอ่ยด้วยนางแก้วพระมสีน้อมพระเกสี ลงทูลความ หวังจะติดตามพระลูกรักทั้งสองลาแล้วก็กราบบังคมลาแล้วลุก เลื่อน ขยื่นยกพระบาทบททจรเยืองยางพระกายนางก็ให้สั่น หวั่นไหว ไปทาง องค์ พระมัทสีจึงทูลสั่งมิทันที่จะทูลเลยตัดได้คำเดี ยวแล้วก็หายเสียงเอียงเอียงพระกายบายสิโล เพศ พระเนตรหับหลับสนิทพระโหด ลงทันที วิสัญญี พุตตวานางก็ถึงกับวิสัญญีสลบ ลงตรงหน้าฉันปาน ประหนึ่ง ว่าฉันทองอันต้องสาย อัศนีฟาด ขาด ละเน น เอ็น เอ็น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  เอ็น กาย ลงลงตรงที่หน้าพระที่นั่งนาน แล้ว
ปาง นริล ปาง นริล